ตัวของคู่แข่ง
ครับ
คือคุณนายน้ำหอม
อ่า
สุภาพรกำเนิดผลเนี่ยด้วยความที่เป็นผู้หญิง
ครับ
การจะไปตอบโต้ทางการเมืองแบบรุนแรงเนี่ยนะคะคือแกไม่ใช่มาสายเนี่ยมาดามมาดามหลีอะ
อ่าอ่า
มาดามหลีกับคุณคุณคุณณัฐวิทย์นั่นโอ้โหจัดเต็มนะคะแต่ว่าคุณนายน้ำหอมสุภาพรกำเนิดผลผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขตหกสงขลาจากประชาธิปัตย์บอกว่า
ไม่ได้สายบู๊
ไม่ขอตอบโต้นะคะไม่ขอตอบโต้จากเรื่องที่เกิดขึ้นการลงพื้นที่เราเอาหัวใจไปมอบให้กับประชาชนแสดงให้เขาเห็นว่าเราจริงใจอาสาเข้ามาทำงานและที่ผ่านมาก็มีประสบการณ์พอสมควรและเชื่อว่าหากได้รับความไว้วางใจก็จะไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับกรณีการหาเสียงให้เลือกผู้สมัครที่มีฐานะร่ำรวยดิฉันไม่ขอพูดถึงจะดีกว่าค่ะเนื่องจากแนวทางการหาเสียงของแต่ละพรรคแตกต่างกันดิฉันก็มีแนวทางหาเสียงของดิฉันคือการแสดงความจริงใจไม่โอ้อวดและให้เกียรติพี่น้องประชาชนทุกคนเราอยู่กันด้วยการให้เกียรติและเคารพกันและไม่อยากต้องให้มาแบ่งชนชั้นกันค่ะ
โอ้นี่เล่นบทนางเอกเลย นางเอกมาเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นอ่าที่สงขลานะครับก็ไม่รู้จะแก้เกมอะไรกันยังไงนะฮะก็ว่ากันไปเรื่องกฎหมายก็เรื่องหนึ่งแต่อย่างผมที่ผมบอกอะไอ้เรื่องประเด็นเรื่องกฎหมายเนี่ยไม่น่าหนักใจเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะครับ เพราะว่ามันสามารถตีความคำพูดได้แตกต่างกันไปแต่ประเด็นทางการเมืองเนี่ยโอ้โหถือว่า
ค่ะ
เข้าทางประชาธิปัตย์เลย
ค่ะ
นะ